หากท่านกำลังหาสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาที่เต็มไปด้วยธรรมชาติระหว่างทาง พวกเราพาเพื่อนขึ้นเขา ขออาสาพาท่านไปพบกับประสบการณ์ขึ้นเขาที่ไกลน้อย เหนื่อยหีด แต่หมู่เรารับประกันว่ามันจะสนุกและคุ้มค่ากับเวลาของท่าน ท่านสามารถร่วมเดินทางไปกับเราได้ที่ เขาวังชิง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC จากของชิงนะคะ ตอนนี้มาพบกับกลุ่มของพวกเรานะคะ ก็ชื่อกลุ่มว่าพาเพื่อนขึ้นเขาค่ะ ไปกันเลย
เขาวังชิงเป็นภูเขาอยู่ทางทิศใต้ของหมู่บ้านโคกเลียง ตำบลโคกม่วง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งหมู่เราก็ได้ไปสัมภาษณ์บุคคลที่อยู่ในพื้นที่เกี่ยวกับประวัติของเขาวังชิง ที่นอกจากวิวสวยๆเนี่ย เขาก็ยังมีตำนานเรื่องเล่าค่ะ
วังชิงนั้น มันยังตนชิง แต่ก็เลยเจอเขาวังชิงกัน ยังตนชิงอยู่ที่เขาถึงยังวัง เป็นนามัน นั่นแหละ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงทางขึ้นเขาวังชิงแล้วนะคะ ไปกันต่อ
ว่ากันว่ามันยังโค้งถ้วยชาม เวลา คนก็มีงานมีการไปจุดตกจุดเทียนกาดปากตำมันจะเปิด ถึงไปเอา มาใช้ อันการทุกวันแล้วไปคืนเขา แต่บางคนนั้น พอหลังๆมานี้เขาไม่คืน ถึงปากตำก็เลยปิด
นะคะตอนนี้นะคะเราก็ได้ถึงทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นบันไดกันต่อค่ะ ไปกันต่อ
เมื่อเดินขึ้นมาจากทางลาดชันแล้วนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องขึ้นบันไดไปอีกประมาณ419ขั้นเพื่อที่จะไปถึงบนสุดของเขาค่ะ
เดือนห้าวันดับ ตรงกับวันที่ตาเรเหลวเตะได้ว่า ต้องเป็นเดือนห้าก็เรียกว่าวันดับ วันเรม14ค่ำเดือนห้า ก็ไปทำบุญก็ไปกันแม่นะ
ซึ่งในวันนั้นนะคะ ชาวบ้านเนี่ยจะพาข้าวหลามแล้วก็เดินทางไปพร้อมกับพระสงฆ์เพื่อขึ้นไปบนยอดเขาวังชิงค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงจุดชมวิวจุดที่หนึ่งแล้วนะคะ จากที่เดินขึ้นมาประมาณ400ขั้นค่ะ
และเมื่อมาถึงบนยอดเขานะคะ เราก็จะเห็นทะเลหมอก รวมถึงบริเวณกว้างที่เป็นลานไว้ชมวิวนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาถึงบนยอดเขาวังชิงแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศแล้วก็ไปแล่ว่าบนเขาวังชิงเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรกันบ้างที่ชาวบ้านเขาสักการะบูชากันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขาสักการะบูชานะคะ ก็จะมีทั้งพระและก็เจ้าแม่ตะเคียน รวมถึงศาลเจ้าแม่กวนอิมที่อยู่บนเขาด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีเรื่องราวทวดที่คอยปกป้องรักษาเขาวังชิงนี้ด้วยค่ะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเนี่ยนอกจากจะเดินขึ้นมาชมวิวสวยๆแล้วเนี่ยก็จะขึ้นมาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เลยนะคะถ้าสมมติใครที่จะเดินขึ้นมาก็เตรียมอุปกรณ์การไหว้มาได้นะคะเผื่อมาขอหรือว่ามาทำอะไรนะคะ
ตรวจเสื้อ ที่เขาว่าถึง องค์หนึ่งนั้นตัวนั่งตาลือตื้อ ถ้าวัวควายเคยคาดไปบุญตาลือตื้ออันแกไปหยิกรถมาให้เลย ไรชูนลูกเจรถไร
เขาไปหาเรามาให้
หาปอบเอง
และนี่คือประสบการณ์ครั้งแรกที่หมู่เราพาเพื่อนขึ้นเขา ได้พาท่านมาเปิดประสบการณ์การเดินทางครั้งใหม่ที่เต็มไปด้วยทางลาดชัน ธรรมชาติ เสียงร้องของนกหรือว่าทะเลหมอกในตอนเช้า ทั้งหมดนี้คือความสวยงามที่ท่านสามารถหาได้จากเขาวังชิง หมู่เราพาเพื่อนขึ้นเขา ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่เมื่อมีโอกาสค่ะ